สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภที่เข้ามาดูการทำนายดวงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้ เดินทางตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ไกลบ้าน ไกลครอบครัว ไกลคนรักนะครับ มีเหตุต้องเดินทางไกลนะครับ ต่างถิ่นต่างแดน อาจจะไปเที่ยวพักผ่อน ไปทำงานปลีกวิเวกอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ หนีปัญหา หมายปัญหา คำว่าหนีปัญหาในที่นี้คือเอาตัวเองไปพักกันเหนื่อยมาตั้งแต่เดือนเมษา อ่ะ ก็คือต้องไปพักผ่อนในช่วงเดือนพฤษภานี่แหละ ต้นเดือนมานะครับ ใครที่ทำธุรกิจหน้าที่การงานเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ บ้านเช่าห้องพัก ร้านอาหารเนี่ย อาจจะเริ่มดีขึ้นนะครับ เนี่ยก็ยังจะดีอยู่นะ แม้จะว่า แม้ว่าจะเข้าช่วง อ่า หน้าฝนแล้วก็ตามนะ แต่ธุรกิจพวกนี้คือยังไปได้อยู่นะครับ เนี่ยมันจะยุ่งวุ่นวายเลยแหละ จนถึงกลางเดือนเนี่ย มีความยุ่งยากวุ่นวายนะครับ งานมันมันเยอะไง บางทีมันเตรียมไม่ทันนะครับ คนขาดบ้างอย่างเงี้ย แต่ต้องให้ระวังการขัดแย้งนะ กับเพื่อนร่วมงานนะครับ และคนในครอบครัวด้วย ก็มันเกิดจากนี่แหละ ความวุ่นวายในเรื่องงานนี่แหละ นะมันทำอะไรไม่ทันมันก็เกิดการปะทะกันบ้าง นะครับ ก็ วุ่นวายมันแต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันก็ดำเนินการดำเนิน ชีวิตไปได้แบบว่าเรียบง่ายชิวๆสบายๆ ไม่มีปัญหามันมันเคลียร์ได้ มันผ่านพ้นไปได้นะครับ แล้วก็จะได้เพื่อนอ่ามาช่วยเหลือด้วย นะครับ มิตรสหาย อ่ากัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะครับ ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ นะครับ คนราศีพฤษภ ในเดือนพฤษภาคม มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ ระวังเอกสารตกหล่นด้วยนะ เอกสารสัญญาการติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามนี่คือก็ให้ ดูดีๆนะครับ อาจจะมีการตกหล่นเสียหายบ้าง สุขภาพก็เรื่องภูมิแพ้ช่องปาก ปอดหลอดลมต้องระวังนะครับ เป็นแผลในปากอะไรอย่างเงี้ย กรดไหลย้อนต้องต้องระวังนะครับ ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม โชคลาภนี่คือ ไม่ควรเสี่ยง นะครับ ก็ อันนี้ไว้ก่อน พักไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะครับ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะครับ ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะ อะไรที่มันดีๆนี่คือก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันดีๆนี่คือก็ไม่จำใส่ใจ ปล่อยผ่านไปเลยไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองก็พอ